สวัสดีค่ะ ดิฉันกลุ่ม IT 23 ค่ะ จะมานำเสนอโปรเจกต์ระบบธุรกิจอัจฉริยะร้านสีนานวลคาเฟ่ค่ะ จัดทำโดยดิฉันนางสาววรัญญาบุตรวิชัย โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปวีณาวันชัยค่ะ หลักการและเหตุผล โดยจากเดิมร้านสีนานวลคาเฟ่มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลใบออเดอร์แต่เดิมอยู่แล้ว แต่ทางร้านไม่มีการนำข้อมูลที่เก็บไว้ในฐานข้อมูล มาใช้ในการวิเคราะห์หาข้อมูลเชิงลึกของข้อมูล ใช้เพียงประสบการณ์ตลอดระยะเวลาในการค้าขาย มาช่วยตัดสินใจวางแผนการตลาดเท่านั้น จึงอาจจะพลาดโอกาสที่จะสร้างกำไรให้กับธุรกิจค่ะ และปัจจุบันก็มีการแข่งขันทางธุรกิจสูง ซึ่งระบบธุรกิจอัจฉริยะสามารถช่วยจัดระบบระเบียบให้กับกระบวนการของข้อมูล และยังช่วยในการวางแผน วางกลยุทธ์เพื่อให้ได้เปรียบคู่แข่งค่ะ การกำหนดนโยบายทางธุรกิจเป็นผลอย่างมากกับการเติบโตและความสามารถในการสร้างกำไรค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาและออกแบบระบบธุรกิจอัจฉริยะให้แก่ร้านสีนานวล โดยการจัดการข้อมูลในคลังข้อมูลขนาดเล็กค่ะ 2. เพื่อวิเคราะห์การจัดโปรโมชั่น โดยการวิเคราะห์หารายการอาหารที่สั่งพร้อมกันบ่อยที่สุดค่ะ ระบบธุรกิจอัจฉริยะร้านสีนานวลคาเฟ่จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถดูผลลัพธ์การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆของทางร้าน โดยมี 2 ส่วนคือ ส่วนของผู้ดูแลระบบ และส่วนของผู้ใช้งานค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลของร้านสีนานวลคาเฟ่มีดังนี้ค่ะ หน้ารายงานการวิเคราะห์หน้าหลัก โดยจะแสดงการวิเคราะห์ดังนี้ 1. แสดงการกรองข้อมูลของเดือน 2. แสดงการกรองข้อมูลประเภทอาหาร 3. แสดงการวิเคราะห์รายได้ 4. แสดงการวิเคราะห์ 5 อันดับประเภทอาหาร 5. แสดงการวิเคราะห์พยากรณ์ยอดขาย 1 ปีข้างหน้า 6. แสดงการวิเคราะห์รายการอาหารเรียงตามรายได้ หน้ารายงานการวิเคราะห์ประเภทสินค้า โดยจะแสดงการวิเคราะห์ดังนี้ 1. แสดงการกรองข้อมูลเดือน 2. แสดงการกรองข้อมูลประเภทอาหาร 3. แสดงการวิเคราะห์จำนวนลูกค้าเฉลี่ยต่อชั่วโมง 4. แสดงการวิเคราะห์จำนวนลูกค้าเฉลี่ยต่อโต๊ะ 5. แสดงการวิเคราะห์ 5 ประเภทอาหาร 6. แสดงการวิเคราะห์รายได้ตามจำนวนลูกค้า 7. แสดงการวิเคราะห์รายการอาหารที่ขายดีในแต่ละวัน 8. แสดงการวิเคราะห์รายการอาหารเรียงตามรายได้ค่ะ หน้ารายงานการวิเคราะห์สินค้า โดยจะแสดงการวิเคราะห์ดังนี้ 1. แสดงรายการอาหาร 2. แสดงการวิเคราะห์จำนวนอาหารที่ขายได้ 3. แสดงการกรองข้อมูลเดือน 4. แสดงการวิเคราะห์รายได้ตามจำนวนลูกค้า 5. แสดงการวิเคราะห์เปรียบเทียบรายได้แต่ละเดือน 6. แสดงการวิเคราะห์รายการที่ลูกค้าซื้อพร้อมกัน 7. แสดงการวิเคราะห์รายได้แต่ละสัปดาห์ หน้ารายงานการวิเคราะห์ลูกค้า โดยจะแสดงการวิเคราะห์ดังนี้ 1. แสดงการกรองข้อมูลลูกค้า 2. แสดงการกรองข้อมูลเดือน 3. แสดงการกรองเวลารับออเดอร์ 4. แสดงการวิเคราะห์จำนวนลูกค้าเฉลี่ยต่อชั่วโมง 5. แสดงการวิเคราะห์รายการอาหารเรียงตามรายได้ 6. แสดงการวิเคราะห์เปรียบเทียบรายได้แต่ละวัน 7. แสดงการวิเคราะห์รายได้ตามวิธีชำระเงิน 8. แสดงการวิเคราะห์รายได้ตามเวลารับออเดอร์ หน้ารายงานการวิเคราะห์รายการอาหารที่ลูกค้าซื้อพร้อมกัน โดยจะแสดงการวิเคราะห์ดังนี้ 1. แสดงการวิเคราะห์รายการอาหารที่ลูกค้าซื้อพร้อมกัน 2. แสดงการวิเคราะห์เปรียบเทียบรายการอาหารที่ซื้อพร้อมกัน โดยใช้ค่า Support Basket และค่า Lift ต่อมาจะเป็นส่วนหน้าเว็บไซต์ค่ะ โดยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนคือ ส่วนผู้ดูแลระบบ และส่วนผู้ใช้งานค่ะ หน้าเว็บไซต์ส่วนผู้ดูแลระบบมีดังนี้ค่ะ หน้าแดชบอร์ดจะแสดงผลรายงานการวิเคราะห์ในรูปแบบต่างๆของร้านสีนานวลคาเฟ่ หน้าโปรโมชั่น โดยจะแสดงข้อมูลโปรโมชั่นของทางร้าน ซึ่งผู้ดูแลระบบสามารถดู เพิ่ม ลบ และแก้ไขโปรโมชั่นได้ค่ะ หน้า Change Profile โดยผู้ใช้งานสามารถเปลี่ยนข้อมูลของผู้ใช้เอง ซึ่งสามารถแก้ไข ชื่อ อีเมล และสถานะได้ค่ะ หน้า Change Password โดยผู้ใช้สามารถทำการเปลี่ยนรหัสของผู้ใช้ได้ค่ะ หน้า Edit User โดยจะแสดงข้อมูลต่างๆของผู้ใช้งาน โดยผู้ใช้งานระบบสามารถทำการเพิ่ม ลบ และแก้ไขผู้ใช้งานได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นหน้าเว็บไซต์ส่วนผู้ใช้งานค่ะ โดยจะมีดังนี้ หน้าแดชบอร์ดจะแสดงผลรายงานการวิเคราะห์ในรูปแบบต่างๆของร้านสีนานวลคาเฟ่ค่ะ หน้าโปรโมชั่น โดยจะแสดงข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆของทางร้าน ซึ่งส่วนของผู้ใช้งานจะสามารถดูได้อย่างเดียวค่ะ หน้า Change Profile โดยผู้ใช้ทำการเปลี่ยนข้อมูลของผู้ใช้เอง ซึ่งสามารถแก้ไขชื่อและอีเมลได้ค่ะ หน้า Change Password โดยผู้ใช้สามารถทำการเปลี่ยนรหัสของผู้ใช้เองได้ค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน การพัฒนาระบบธุรกิจอัจฉริยะ กรณีศึกษาร้านสีนานวลคาเฟ่ เป็นระบบบริหารจัดการข้อมูล โดยใช้โมเดลของระบบธุรกิจอัจฉริยะในการจัดการกับข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งทางผู้จัดได้ดำเนินการตามแผนงานที่ได้กำหนดไว้ จากนั้นจึงจัดทำคู่มือการใช้งานให้กับผู้ใช้ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเข้าใจและใช้งานระบบธุรกิจอัจฉริยะได้ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ